ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดแนะนำว่าดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อน เรื่องงานนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ เรื่องงานนะคะ คุณควรที่จะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะอาจจะได้ปรับตำแหน่งใหม่นะคะ ถ้าคุณสะสมผลงานไว้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศ อาจจะได้เลื่อนขั้น ทำงานเป็นทีมจะดีมากๆเลยค่ะ หรืออาจจะได้ย้ายไปอยู่ที่ดีกว่า แล้วคุณก็เป็นหัวหน้างานด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะแสดงความสามารถของตัวเองออกมาได้เต็มที่แล้วค่ะ แต่ว่าระมัดระวังเรื่องความดื้อรั้น การพูดจานะคะ แล้วก็ความใจร้อนของคุณด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังตรงนี้ เพราะสิ่งที่คุณทำมางานคุณทำมาดีหมด เดี๋ยวจะมาเสียตรงเรื่องคำพูดนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณมีความรู้สึกเหมือนว่าเรื่องการเงินของคุณได้ปลดปล่อยได้ปลดอะไรไปหลายๆอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าโล่งใจมีอิสระนะคะ ถ้าคุณคิดจะลงทุนช่วงนี้แนะนำว่าลงทุนแค่ระยะสั้นนะคะ อย่าลงทุนระยะยาวเด็ดขาดเลยนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะ อาจจะเกิดวิกฤตการเงินขึ้นมานะคะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน จะไปหยิบยืมใครก็ไม่มีใครกล้าให้ยืมเพราะกลัวคุณไม่สามารถที่จะใช้คืนได้นะคะ ช่วงนี้นะคะให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ อย่าเพิ่งดีใจว่าปลดหนี้บ้านได้ปลดหนี้รถได้แล้วเราจะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ ยังไงก็อย่าประมาทนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ระมัดระวังนะคะ การแสดงออกที่สุดโต่งก้าวร้าวนะคะ หรือว่าคุณอาจจะโดนทำร้ายทางร่างกายหรือจิตใจนะคะ ซึ่งคุณสามารถอดทนได้แค่ในช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรให้ปล่อยวางบ้างนะคะ ให้ปิดหูปิดตาข้างหนึ่งบ้าง เพราะว่าอย่าเก็บมาคิดมาเครียดอยู่คนเดียวนะคะ เพราะจะทำให้โรคเครียดเกิดขึ้นได้ หรือโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวลเกิดขึ้นได้นะคะ ให้ระมัดระวังโรคทางสายตา ตามัวมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรนะคะ ให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ เป็นความรักที่ต้องมีการพึ่งพานะคะ แล้วก็ยอมแบกรับภาระของอีกฝ่าย หรือให้ระมัดระวังเรื่องการแสดงออกนะคะ อาจจะมีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ ทำให้เกิดถึงขั้นทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากันนะคะ เกิดขึ้นได้ ให้ใช้สติและเหตุผลคุยกันนะคะ แต่สำหรับคู่ไหนที่เป็นคู่ที่เป็นเพศเดียวกัน ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเป็นคู่ที่ต่างเพศกันนะคะระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหากันเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ แนะนำนะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เข้าวัดนะคะ ไปถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงที่วัดนะคะ ปล่อยนก ปล่อยปลานะคะ ถวายน้ำนะคะ บริจาคอาหารสัตว์ให้กับมูลนิธิสัตว์จรจัดนะคะ บริจาคเงินให้สถานศึกษาค่ะ บริจาคหรือทำไฟทางนะคะ ให้กับวัดหรือว่าสถานที่ที่เขาต้องการใช้ไฟทางนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ